แต่ไม่ถึง
ครับผม
สัมพันธ์สนิทกับวีเจจ๋าช่วงนี้เมื่อกี้เห็นลงรูปอะไรอย่างเงี้ยกอดคอ
ฮะ อ๋อแค่บังเอิญไปเจอที่ร้านอาหารครับ ร้านอาหารใกล้บ้าน
นี่กอดคอสนิทสนมกันเลยแบบเหมือนเรารู้จักกันมานาน
ก็รู้จักกันมานานจริง <laughs> สนิทกันจริงๆครับ
เหมือนไม่มีอะไร
เออ
เปล่าไม่มีฮะ เห็นที่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
เห็นในรูปในไอจี
อ๋อก็มันก็คงแบบคนไม่ได้เจอกันนานนะฮะก็เลยเจอกันมันก็คิดถึงกันนะฮะ
ตอนนี้มีโอกาสเจอกันบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้เจอกันฮะคืออันนั้นบังเอิญจริงๆเขาไปกินข้าวกับ คนอื่นด้วยซ้ำไป กินข้าวกับใครไม่รู้
เออ
เหมือนพี่โสดมานานใครๆก็จะจับ
ค่ะเออ
ตลอดแต่ตอนนี้
ก็ใช่ก็คือผมไป แบบ บางทีแค่มองใครก็แบบ อุ๊ยมันต้องอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะแต่ว่า ไม่ครับผมก็ ชีวิตผมมันไม่ได้ความลับขนาดนั้นนะคือจริง
มัน
ๆมันหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยแต่ผมแค่ไม่พูดเฉยผมไม่พูดดีกว่าคือ ชีวิตรักก็มีบ้างอะไรบ้างครับเป็นเรื่องปกติ
ตอนนี้มีสาวๆมาซ้อนบิ๊กไบค์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบว่าอยากจะรู้จักแต่เราไม่กล้าเปิดตัว
ก็มีคนที่ เรียกว่าอะไรดีอะเดทกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเป็นคนนอกวงการซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับที่เดทกัน
ครับครับนอกวงการ
ก็หมดสิทธิ์ลุ้นกับวีเจจ๋าก็หมดสิทธิ์ลุ้น
ไม่อันนั้น
ไม่มี
<laughs> ไม่ใช่ฮะนั่นเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทเลย
หัวใจ ใจตอนนี้โสดเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
โอเค
ครับโสดประมาณ
<laughs>
ก็โสดประมาณหนึ่งอะฮะครับ
อ่า
ครับผม <laughs> ครับขอบคุณครับผม
โอเค